ต่อไปเราก็จะเป็นสีที่ ผสมเทา เกือบพลาดเห็นไหม ก่อนที่หนูจะเปลี่ยนสีทุกครั้งเนี่ยล้างพู่กันให้สะอาดนะครับ นี้จะใช้ในอัตราส่วนก็คือสี
แล้ว
50 50
ไปกินน้ำไป แต่กินน้ำไป
ขออนุญาตปิด
นอนก็ได้
กด <coughs> ลงจากอะไรครับ จากขอบก่อนเห็นไหม
ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไป
เพราะฉะนั้นพู่กันจะต้องให้ปลายเนี่ยมันแหลมหน่อยเพราะว่า เวลาที่ หนูระบายไปเนี่ย พื้นที่มันเล็กใช่ไหม ช่องมันเล็ก
ยายหมักไว้แต่ผสมน้ำมัน วัว
แต่การระบายเคลือบก็อย่างที่บอกเนาะหนูอาจจะต้อง เป็นไง ให้มันแห้งก่อนเนาะแล้วก็เคลือบแต่อันนี้ครูทำให้ดูเป็นแนวทางในการปฏิบัติก่อน ล้าง พู่กันให้สะอาด ขอสีแดง ขอสีแดงเพิ่มเข้าไป น้ำหน่อย สีดำ ใช้ในอัตราส่วน 50:50 อ่ะดู ระวัง ระวัง น้ำที่มันจะอยู่ตรงข้อของพู่กันเนี่ยบางทีน้ำจะชอบอยู่ตรงเนี้ยแล้วเวลาเราลงไปปุ๊บสีมันไหลต้องระวัง ครูสอนเร็วไปไหม
อืม
ถ้าสอนเร็วไปบอกครูจะได้ปรับให้มันช้าลง ตอนหนูทำสีโปสเตอร์เนี่ย ได้ไล่วงล้อสียัง
ไม่
นี่มาเป็นสีน้ำไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันคือเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละ แต่ วิธีการและกระบวนการไม่เหมือนกัน อย่างสีโปสเตอร์เนี่ยมันจะใช้ขาวก็คือเอาขาวมาผสมเลย แต่ขาวเนี้ยใช้น้ำ มาผสม นะ
ลูกฉัน ลูกเนาะ ไปไม่หาแล้วเลย ไม่เอาอ่ะ ลูกฉัน ไม่ใส่เขาไปเอาเอง ไปไม่เอาลูก ห่อนนี่หรือว่าไปพัดลมหรือว่า ลูก บัตรจักรเลย เอาแล้วทำอะไรไม่ได้ เอาแล้วทำอะไร
แบบนี้ อันนี้มันด่างอยู่อ่ะครูไม่ชอบอ่ะ ทั้งสองเนี้ยมันยังด่างอยู่หนูจะต้องทำไง ระบายเคลือบ ใช่ไหม นี่แหละอันนี้คือหนูจะต้องทำแล้วแบบ จะต้องใจเย็น มากๆเพราะครูต้องการสีให้มันแบบเรียบเนียนนะเนาะ สีเทา ลงจากขอบเหมือนเดิม ระบายเคลือบกับบางๆเกลี่ยได้เล็กๆน้อยๆให้มัน เรียบ ระบายทับในช่องที่เป็นเส้น เข้าไปเห็นไหม ล้าง ไหมเนี่ยระบายเคลือบ สีมันจะเรียบและดูสะอาดตาเห็นไหมจริงๆอย่างเนี่ยหนูใบบัวอาจจะมีเขาเรียกอะไร กระดาษรองมือ เห็นไหม เนี่ยจะไปขูดแรงถ้าขูดแรงมันเกิดอะไรขึ้น
ดึงสีเก่า
สีเก่ามันจะขึ้นมาเนาะแต่ถ้ามันขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเราก็เกลี่ยไป นี่แหละคือสีน้ำ ต้องระวัง นี่คือแบบนี้ นี่คือช่องที่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ น้องใบบัวทำ แม่สีขั้นที่หนึ่งให้ครูดูอีก